สวัสดีครับ สุดเขตสวนเกษตรอินทรีย์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาดู ต้นทุเรียน ที่เราปลูกไว้แล้ว เขาเป็นโรคใบไหม้ แล้วก็ จะไม่แตกยอด ไม่แตกยอดไม่แตกใบอ่อน ก็คือ ไม่ตายแต่ว่าก็ไม่โต ทีนี้เราก็จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรใช้ปุ๋ยอะไรใช้เป็น ยาแบบไหนที่จะให้ขยายการเร่งรากของเขาหรือว่าการแตกยอดใหม่แตกยอดอ่อนของเขาได้ รวดเร็วได้ประสิทธิ์ ได้มีผล ที่ อย่างดีครับเราก็ต้องมาก่อนอื่นเราก็ต้อง มาดูก่อนครับว่าก่อนที่เราจะ เอายาที่จะเอามาใส่มาฉีดเนี่ยจะให้เขามีการแตก รากแตก ยอดอ่อนใบอ่อนนี้ก็ จะเป็นแบบไหนเราก็ต้อง เอามาดูไว้ก่อนนะครับว่า ก่อนที่ยังไม่ฉีดหรือว่าก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้น้ำยาตัวนี้อาการของเขาจะเป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นใบไหม้เป็นจุด ใบด่างก็คือไม่มีการแตกยอดอ่อนให้เห็น ครับก็ต้นเขา ต้นนี้ปลูกได้เกือบจะ3 เดือนแล้วครับแต่ว่า รากของเขาจะไม่เดิน หรือไม่ก็ยอดอ่อนจะไม่มีแตกให้เห็นเลยครับ
เทน้ำลงไปใส่กุ้ง
ครับก็ก่อนอื่นอันดับแรกเราก็เทน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าลงในถังที่เราจะพ่นยา ถังนี้ก็ใช้ประมาณ16 ลิตร 16 ลิตรครับ พอไหมไม่พอเอาไม่พอเอามาเพิ่มอีกหน่อยก็ได้อยู่ในถัง
โอ้โห พอดีแค่นั้นกล่อง
ใส่กล้องก่อนก็ได้ครับเผื่อไปตัน
แล้วมันติดกัน
ครับ
พอก่อนพอก่อน
เต็มแล้วครับพอระดับน้ำ16 ลิตร ครับแล้วก็ เราก็จะใช้เป็นตัวยา
สาร
สารเพิ่มประสิทธิภาพครับซูเปอร์ไมโครมิกครับเดี๋ยวเอา แข็ง ซูเปอร์ไมโครมิกเป็นสาร เพิ่มประสิทธิภาพ ให้ดูดซึมได้ทันทีพืชที่จะได้โตเร็วแล้วก็แตกรากแล้วก็แตกใบอ่อนได้เร็ว ครับเราก็เริ่มผสมเลยครับ ใช้1ซองนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันจะใช้ช้อนหนึ่งกับ ช้อนถ้าถัง20 ลิตรมันจะใช้2ช้อนนะคะแต่นี้ถัง16
ครับผม
ลิตรนะคะเราจะใช้ แค่1ช้อนนะคะ
แค่1ช้อน
หนึ่งช้อนปาดปากนะคะ หนึ่งช้อนแค่นี้นะคะเราจะใช้แค่นี้
ครับ
แล้วมาดูนะคะว่า ประสิทธิภาพของเขาดูว่าเขาจะทิ้งตัวลงยังไงนะคะ ดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สารซูเปอร์ไมโครมิกของเราก็จะทิ้งตัวลงที่ก้นถังเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปคนยากเลยค่ะ ก็จะทิ้งตัวลงไปถึงก้นถังเลย ไม่ต้องมาได้คนยาก สามารถ พืชดูดกินได้ทันทีเลย
ใช้ปริมาณนิดเดียวครับ แล้วก็นำไป ฉีดพ่นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปทดลองกันเลยครับ ครับ ก็มาถึง ต้นทุเรียน ที่เขา ไม่ออกรากไม่ออกยอดอ่อนไม่แตกใบก็คือจะตายก็ไม่ตายแต่ว่าก็ไม่โต ครับเราต้องเอา สารประสิทธิภาพตัวนี้มาลองทดลองใช้ดู ว่าอาการของเขาจะเป็นยังไงเอาเริ่มทดลองได้เลยครับลองฉีดได้เลย
เราจะพ่นให้เป็นละอองฝอยมากที่สุดนะคะ สามารถพ่นได้ทั้งต้นลำต้นเลยนะคะ แล้วก็ ตรงรากมันได้เลยค่ะ ก็สารซูเปอร์ไมโครบิของเราเป็นภัยไม่เป็นภัยต่อชีวิตนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีสารเคมีนะคะ คนพ่นก็ ไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เพราะว่ามันปลอดภัยต่อชีวิตค่ะ หลังจากที่พ่นนะคะ1 อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างของเขานะคะว่าเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้เราก็จะพ่นไปทุกต้นที่ อุ๊ย อันนี้ต้นอะไรคะ
แอปเปิลครับ
โอเค
ตัวนี้เป็นต้นแอปเปิลแอนนาครับ
อันนี้ก่อนพ่นนะคะ ก่อนพ่นก็ดูต้นของเขานะคะ ดูต้นของเขาก่อนพ่นนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ก่อนพ่นของเขา
ก็จะมีใบไหม้ใบแตกใบไหม้ครับ ไม่สมบูรณ์
ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะพ่นกันนะคะ พ่นให้เป็นละอองแบบนี้เลยค่ะ พ่นแบบนี้เลยนะคะ โคนต้นก็พ่นได้นะคะ ใบหม่อนค่ะ อันนี้ต้น
ส้ม ส้มโชกุนครับ
เห็นไหมคะ ก่อนพ่นนะคะ ใบเขาจะหดจะหยิกนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ แล้วหลังจากที่พ่น1อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาติดตามต่อนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเขาดูดซึมได้ เลยทันทีนะคะ
ส้มเหมือนกันครับ มีตัวบุ้งครับ
พ่นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นต้น
มะนาวแป้นลำไพครับ
มะนาวนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆว่าต้นของเขาใบหยิกใบหดนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มสารซูเปอร์ไมโครมิกให้เขานะคะ ไปดูว่าหลังจากที่พ่น เขาจะแตกต่างยังไงบ้างนะคะ ดูเลยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ฉีดตามโคนต้นได้เลยนะคะ มันจะทำให้พืชโตเร็วนะคะ เร่งรากนะคะทำให้พืชของเราโตเร็วนะคะ สารซูเปอร์ไมโครมิก ไม่เป็นภัยต่อชีวิตนะคะ เป็นมิตรต่อสุขภาพค่ะ นะคะ ก่อนพ่นนะคะ รู้สึกว่าวันนี้มันอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มากับความเย็นนะคะ
ฝนเพิ่งตก
ยอดมากค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ ก่อนที่พ่นนะคะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ต้นมะนาวนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าหลังจากฉีดพ่น1อาทิตย์ เขาจะมีความแตกต่าง มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ครับนี่ก็ทุเรียนก็นี้อีกต้นหนึ่งครับที่เขา ไม่แตกยอดอ่อนไม่แตกใบอ่อนใบก็ มีจุดเป็นจุดเป็นด่างลายจุดก็คือเป็นใบไหม้ ครับก็ฉีดเลยครับลอง ครับสาเหตุจากทุเรียนที่ ต้นเขาโทรมก็คือฝนตก ทั้งวันทั้งคืนก็คือน้ำเขาจะกินน้ำเยอะเกินไป ก็คือ เขาไม่แตกไม่โต ครับก็ลองทดลองกับยา
สารซูเปอร์ไมโครมิกค่ะ
สารซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ
ฉีดพ่นให้ดูนะคะ
ฉีดไปให้ทั่วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉีดลำต้นฉีดโคนต้นได้เลย เพราะว่าเราฉีดพ่นปุ๊บเขาก็จะสามารถ รับกินอาหารได้เลย นี่นะคะก่อนพ่นเขาจะเป็นต้นแบบนี้นะคะ หลังพ่นอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงของเขา อันนี้เห็นไหมคะ เห็นต้นอยู่เนาะโอเค นี่นะคะดูนะคะ ก่อนพ่นใบเขาจะเหลืองนะคะ ตอนนี้เราให้อาหารเสริมเข้าไปแล้วนะคะ ฉีดโคนต้นด้วยก็ได้นะคะ
ครับยานี้สามารถฉีดพ่นได้ทั้งในนาข้าวแล้วก็เป็นต้นไม้ ฉีดได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ฉีดได้หมดเลยค่ะ นาข้าวก็ฉีดได้ใช้ได้หมดเลย
ครับก็หลังจากที่ ผมได้ทำการฉีดสารเพิ่มประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิก เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ เราก็ ต้องลุ้นว่า1สัปดาห์ต่อจากนี้ไปความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียน จะเป็นอย่างไร ก็ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าผมจะ มาอัปเดต ให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับการติดตาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ